อืมในบรรดาอาหารพวกนี้จานนี้คือของโปรดข้า ที่บ้านข้าก็มีขนมอันนี้จิงหลิงชาติก่อนจะต้องเป็นน้องของข้าแน่
ข้าไม่อยากเป็นน้องเจ้าสักหน่อย
หืม
อ๋อ ไม่มีอะไร เออเจ้าชอบพูดถึงบ้านเกิดของเจ้าดูเหมือนว่าจะมีอะไรน่าสนใจมากมายที่นั่น
อืม บ้านเกิดของข้าแตกต่างจากที่นี่รถที่นั่นวิ่งเร็วกว่าการแต่งกายก็แตกต่าง
วันนี้เป็นวันดี มาดื่มสุราฉลองกันหน่อย
อืมไม่ได้ข้ามีเรื่องต้องทำต่อ
สุรานี้ไม่เมา
งั้นสักหน่อยก็ได้
อ่ะมา มา
ชนแก้ว
ชนแก้ว พอเจ้าพูดถึง ข้าก็อยากไปเยี่ยมชมบ้านเกิดของเจ้ามากเลย
ไว้มีโอกาสข้าจะพาไปเจ้าจะต้องทึ่งมากแน่
เชิญแวะเข้ามาชมได้
สวยๆนะจ๊ะ
นั่นไงเห็นไหมล่ะข้าบอกแล้วว่าใช้ได้
อืม
ชูเย่ บ้านเกิดเจ้าอยู่ที่ไหนอยู่ในซ่างอุ๋ยไหม
ไม่ได้อยู่ในซ่างอี บ้านข้าอยู่ในที่ที่ไกลแสนไกล
พี่ใหญ่ก็เคยไปบ้านเกิดเจ้าใช่ไหม
อืม เคยไปแล้ว เราจูบกันด้วย
ต้องทำยังไงถึงจะไปบ้านเกิดเจ้าได้
ทางเชื่อม ทางเชื่อมมหัศจรรย์
ทางเชื่อมอยู่ที่ไหน ชูเย่ ทางเชื่อมอยู่ที่ไหน
อยู่ในห้อง มันอยู่ในห้องคืนนี้ข้าก็จะกลับบ้าน
จะเปิดทางเชื่อมยังไง
อืม
ชูเย่
อันจิงเจ้ากลับมาแล้วเหรอข้าคิดถึงท่าน ตายแล้วคนน่ารักของข้า ท่านหล่อจะเกินห้ามใจ ท่านเหมือนกับนกยุงรำแพนทำให้ข้าต้องกระทำผิดนะ
เจ้าเผลอเจ้อแล้วทำไมดื่มเยอะขนาดนี้ หลิงเอ๋อ ทำไมให้นางดื่มเยอะแบบนี้
จิงหลิงไม่ได้ให้ข้าดื่มข้าอยากดื่มเองต่างหาก เออ เออ
เรากลับกันเถอะ
ใช่ กลับกันเถอะ อยู่ในที่แจ้งไม่เหมาะจะกระทำผิดนะ <laughs>